เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความพร้อมของทีมเราก่อนเกมนัดสำคัญกับทางสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในคืนวันปีใหม่นี้กันก่อนเลย เมื่อเรื่องราวอาการบาดเจ็บยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อทีมของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาแข้งตัวจริงที่ได้รับบาดเจ็บหนักไปหลายคนก่อนหน้านี้ หนึ่งในนั้นก็คือทางแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายตัวจริงของเราที่มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่ระหว่างที่เขาเดินทางไปรับใช้ทีมชาติสกอตแลนด์ตอนพักเบรกทีมชาติย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา นั่นทำให้เจ้าตัวจำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดและทำให้เขายังไม่สามารถกลับมาลงสนามช่วยทีมของเยอร์เกนคล็อปได้เลยจนถึงปัจจุบันซึ่งแรกเริ่มเดิมทีมันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าเขาน่าจะพร้อมกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมนี้ แต่ล่าสุดตัวของทางนายใหญ่ชาวเยอรมันเองก็ออกมาเปิดเผยข่าวร้ายให้แฟนบอลอย่างเราๆทำใจเอาไว้ล่วงหน้ากันเลยว่าโรเบอร์สันอาจจะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นร่างกายของเขายาวนานกว่านั้นและมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องเลื่อนกำหนดการการคัมแบ็กคืนสนามของเขาออกไปเป็นหลังเดือนมกราคมค่อนข้างจะแน่นอนแล้วจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ อันดูโรเบอร์สันยังคงต้องการเวลาในการพักฟื้นยาวนานกว่านี้อีกนิดนะสำหรับอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่ของเขาคล็อป กล่าว เห็นได้ชัดเลยว่ามันคือการผ่าตัดใหญ่นะดังนั้นเขายังไม่ได้ใกล้เคียงเลยกับการกลับมาลงฝึกซ้อมร่วมกับทีมเลยด้วยซ้ำอันที่จริงแล้วเขาสามารถซ้อมได้โดยไม่ต้องใช้แขนแล้วซึ่งนั่นก็ถือเป็นเรื่องที่ดีแต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าหนทางมันยังคงอยู่อีกยาวไกล โดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าเขาจะพลาดการลงสนามให้กับทีมของเราตลอดทั้งเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เลยแต่เขาก็ใกล้จะกลับมาได้มากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมที่ได้สร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับทางเยอร์เกนคล็อปและรวมถึงแฟนบอลอย่างเราๆกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูข่าวดีในประเด็นนี้กันบ้างดีกว่าแต่เป็นในรายของทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของเรานั่นเอง เมื่อเขาก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมที่บุกไปเยือนทางดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่สนามบรามอนเลนเมื่อต้นเดือนนี้โดยแม้ในช่วงแรกเขาจะพยายามฝืนลงเล่นต่อไปแต่ท้ายที่สุดก็ทานอาการบาดเจ็บไม่ไหวและถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปในช่วงหนึ่งชั่วโมงของเกม จนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เห็นเขากลับมาลงสนามช่วยทีมของทางเยอร์เกนคล็อปอีกเลยแต่ล่าสุดระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตัวของคล็อปเองก็ออกมาเปรยเป็นในว่าแม็กอาริสเตอร์จะมีลุ้นกลับมาลงสนามได้สำหรับเกมที่แอนฟิลด์แต่มันยังคงต้องรอเช็คสภาพความฟิตของเขาในขั้นสุดท้ายเสียก่อน สำหรับอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์นั้นเราจะได้เห็นกันว่าเขาสามารถจะทำอะไรได้บ้างแล้วในวันนี้นะ คล็อปกล่าว เราจะได้รู้ว่าเขาพร้อมกลับมาลงฝึกซ้อมร่วมกับทีมแล้วหรือไม่อย่างไรกัน มันยังไม่ได้มีการตัดสินใจใดๆในประเด็นเหล่านี้ออกมาหรอกนะและทีมแพทย์ของสโมสรก็ยังไม่ได้เดินทางมาที่นี่ด้วยเหมือนกันโดยส่วนตัวแล้วผมเองก็ยังไม่ได้เข้าไปเจอกับทางแมกกาด้วย ดังนั้นก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นั่นแหละว่าเราจะได้เห็นกันแต่หากเขาสามารถกลับมาลงสนามได้ทันในเกมกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเลยมันก็คงจะเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆหลังจากนั้นเขาก็จะต้องกลับมาช่วยเหลือทีมของเราซึ่งจะประจวบเหมาะกับจังหวะที่ทางวัตรุเอนโดต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นของเขาเพื่อสู้ศึกในการแข่งขันเอเชียนคัพแบบพอดิบพอดี เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอาการของอีกหนึ่งคนที่หายหน้าจากทีมของเราไปยาวเลยอย่างทางติอาโกอัคคันทารามิดฟิลด์เท้าช่างทองกันบ้าง เมื่อเขามีอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่บริเวณสะโพกก่อนที่เจ้าตัวจะตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดเมื่อปลายฤดูกาลที่แล้วทำให้เขายังไม่ได้กลับมาลงสนามให้กับทีมของเรายาวมาจนกระทั่งถึงตอนนี้ เขายังไม่ได้ลงเล่นในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้เลยแม้แต่นาทีเดียวและล่าสุดตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปก็ออกมาอัปเดตสถานการณ์ของดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีรายนี้ว่ามันมีความคืบหน้าไปถึงไหนและอย่างไรกันบ้าง ผมยังไม่มั่นใจเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าเขาจะกลับมาได้ทันในเดือนมกราคมหรือไม่แต่ผมคิดว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่เขาจะกลับมาซ้อมร่วมกับทีมได้คล็อป กล่าว แน่นอนว่าเตียโก้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีแต่เราต้องการทำให้มั่นใจว่าเราจะไม่เร่งใช้งานเขาเร็วจนเกินไปอาการบาดเจ็บที่บริเวณสะโพกและแถวๆนั้นเป็นอะไรที่มันจะต้องใช้เวลาสักหน่อย ในช่วงไม่กี่วันเหล่านี้เราอาจจะได้เห็นเขากลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งแต่ประเด็นที่มีความสำคัญมากกว่านั้นก็คือเขาจะกลับมาสู่ทีมได้ในระยะยาวเมื่อใดกันและนั่นก็คือสิ่งที่เรากำลังทำงานกันอยู่ ทั้งนี้แม้คล็อปจะให้สัมภาษณ์เอาไว้เช่นนั้น แต่สิ่งที่น่าจะทำให้แฟนบอลอย่างเราๆใจฟูขึ้นมาเกี่ยวกับตัวของทางตีอาโก้ก็คือ ความมุ่งมั่นตั้งใจที่เขาอยากจะกลับมาช่วยเหลือทีมอีกครั้ง มาทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ได้รายงานข่าวพิเศษออกมาเลยว่า แม้แต่ในวันคริสต์มาสที่นักเตะส่วนใหญ่จะไปใช้ชีวิตเฉลิมฉลองกับครอบครัวของพวกเขา แต่ทางเตียโก้เลือกที่จะเดินทางมาที่สนามซ้อม แอคซ่า Training Center และแยกซ้อมเดี่ยวเพื่อเรียกความฟิตของเขากลับมาให้เร็วที่สุด เท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ เรียกได้ว่าได้ใจแฟนบอลไปแบบเต็มๆเลย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่สร้างความเป็นกังวลใจให้กับแฟนบอลเป็นอย่างมากกับช่วงเวลาที่เราต้องเสียทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ซึ่งต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติของเขาสู้ศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นร่วมหนึ่งเดือนเต็มนับตั้งแต่หลังเกมกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นต้นไป ทว่าล่าสุดเมื่อนักข่าวนำประเด็นนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปเอง เขาก็ให้หลักประกันกลับมาเลยว่ามีแผนการที่ได้เตรียมเอาไว้แล้วเพื่อรับมือสถานการณ์แบบนี้และแฟนบอลก็สามารถสบายใจกับเรื่องเหล่านี้ได้ การวางแผนสำหรับนักเตะลงสนามผมต้องดูว่ามันมีใครที่จะพร้อมลงเล่นบ้างและเราก็มีการวางแผนกันมาล่วงหน้านะคล็อปกล่าว ดังนั้นทำไมผมถึงต้องมานั่งคิดตั้งแต่เดือนตุลาคมเลยหรือว่าผมจะใช้ใครลงสนามในตอนที่โมไม่อยู่ทั้งนั้นที่ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะมีใครเป็นตัวเลือกพร้อมลงเล่น แต่แน่นอนว่าในวันนี้เรามีทางออกเอาไว้แล้วนะและผมก็หวังว่าในช่วงหลังเกมกับทางนิวคาสเซิลสถานการณ์จะยังคงเป็นเช่นนี้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราต้องมาเผชิญหน้ากับเรื่องเหล่านี้มันเป็นสถานการณ์ปกติที่เราเคยเจอมาแล้วกับการต้องเสียตัวจบสกอร์ของเราไป อันที่จริงแล้วเราเคยเจอหนักกว่านี้ด้วยซ้ำในอดีตที่ผ่านมาเมื่อต้องเสียทั้งซาดิโอมาเน่และโมไปพร้อมกันแต่เราก็ผ่านมันมาได้เสมอเราเคยเจอแม้กระทั่งการที่พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบลึกๆในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวซึ่งนั่นก็ทำให้สถานการณ์ของเรายิ่งย่ำแย่ลงไปกว่าเดิมอีกแต่เราก็ยังผ่านมันมาได้ เรารู้ก่อนหน้านี้แล้วว่ามันจะมีศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นและโมจะต้องเดินทางไปดังนั้นเราได้วางแผนรับมือมันเอาไว้แล้วเรื่องนั้นชัดเจนเลยในตอนนี้วัตรุเอนโดเองก็เดินทางไปลงเล่นเอเชียนคัพเหมือนกันเรารู้มาก่อนและเราก็มีแผนการรับมือเอาไว้ทั้งหมด เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่น่าจะทำให้แฟนบอลอย่างเราๆหัวเสียมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัว หลังจากเมื่อวานนี้ผมก็รายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันไปแล้วว่าพรีเมียร์ลีกได้เลือกส่งทางแอนโทนีเทเลอร์โจทก์เก่าที่เคยมีประเด็นตัดสินค้านสายตาในเกมที่ทีมของเราลงสนามอีกทั้งก็ยังมีสถิติที่ไม่สู้ดีนะเมื่อเราคว้าชัยชนะได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งในเกมที่เขาลงทำหน้าที่อีกด้วย แต่ล่าสุดมันก็มีความตอกย้ำความผิดปกติที่มากขึ้นกว่านั้นอีกเมื่อทีมงาน วี เอ อาร์ ที่จะมาดูแลในเกมนี้มันก็มีการยืนยันออกมาแล้วว่าจะเป็นหน้าที่ของทางสจวตแอตเวลที่ซึ่งเขาก็มีประวัติมีวิวาทะกับนายใหญ่ชาวเยอรมันของเราในสนามย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปีนี้ ในเกมที่เราบุกพ่ายให้กับทางเบรนท์ฟอร์ด สามประตูต่อหนึ่ง เมื่อเดือนมกราคมในฤดูกาลที่แล้วเล่นเอาตัวของเยอร์เก้นคล็อปออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของเขาแบบตรงๆเพื่อขอคำอธิบายหลังเกมเลยด้วยซ้ำทั้งนี้การที่พรีเมียร์ลีกเลือกแอตเวลมาดูแล วี เอ อาร์ ประกบกับโจทก์เก่าของเราอย่างทางเทเลอร์ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในเกมใหญ่กับทางนิวคาสเซิลเช่นนี้จึงถูกสื่อในต่างประเทศตั้งข้อสงสัยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันมีอะไรในกอไผ่หรือไม่อย่างไรกันแน่ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ